ดูครับดูครับแบบบ้าอำนาจครับ มันบอกมันมันแบบ
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยมันพิมพ์คำถามซ้ำเนี่ย ว่ายิงไหมเออ แล้วมันบอกแล้วมันบอกว่าผมกวน แล้วผมกวนตอนไหนครับ ดูดูมันครับ ดูมันครับ ดูมันครับดูมันครับ เออ เออ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตึกกองระบบภาคที่สองมันกากขนาด
เออ แม่บ้าอำนาจนะครับแม่บ้าอำนาจ
แบบ ตึกกองระบบภาคที่สองของแบบนี้มันจะเหี้ยขนาดไหนไปดูดูกัน
ดูครับดูครับดูครับผมออกมานอกค่ายแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า เมียว เรียบร้อย
แต่ผมแค่
เหี้ย
ผมแค่ติดตั้ง
คุย
ว่า อ่า
แบบบ้าอำนาจไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ บีซี
เอ บี ซี เอ้ย A B
เฮ้ย
ชื่อคุณคุ้นจังวะ
เออพี่เขาคุยยังไงเหี้ย
A B C A B B underscore สอง A โอ้ตอนนี้
ดูครับ ดูครับแบบบ้าอำนาจแบบบ้าอำนาจดูครับ เทพ
ตอนนี้ผมหนีเข้าค่ายมาได้แล้วครับ แบบโคตรเฮี้ยเลยครับไม่ดูแลคนอื่นเลยครับ
นี่ครับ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 โอ้ย ไอ้เหี้ย ยิงแบบโคตรบ้าอำนาจเลยอ่ะ
ตอนนี้หนีเข้าพระราชวังแล้วครับ
เอาเอ้ยเอ้ยมันยิงผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ในค่าย นี่ดูครับดูครับมัน
ตอนนี้ผมมาถึงหน้าพระราชวังแล้วนะสรุปสรุปพระราชวังเข้าไม่ได้ชื่อแมปจะรอพระราชวังคือทำไมกูเข้าพระราชวังไม่ได้
มันบ้าอำนาจครับ เฮ้ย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 ไปนั่งศาลาดีกว่าไปนั่งศาลาดีกว่าไปไปนั่งศาลาดีกว่า มันไปนั่งศาลาดีกว่าไปนั่งเออเออเออ
เก้าเจ็ดแปดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ใครมาชื่อเก้าเจ็ดแปดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งวะ ตอนนี้ผมหนีขึ้นมาอยู่บนหอคอยหอคอยที่มันกระโดดอ่ะมันเป็นที่มันเป็นเชือกหย่อนลงมา วันนี้มาถึงนี่แล้วนะ
ไปเยี่ยมชมพระราชวังกัน
เขาไม่ได้อ่ะแมปโคตรบ้าอำนาจ
อ่าอ่าอ่า
คุณเก้าเจ็ดวีเออคุณเก้าเจ็ดวีใครฆ่า โดนแบนเรียบร้อยคนที่ฆ่าคุณน่ะ
โอ้ย มันยิงผมมันยิงผม ยิงผม
อ้าวได้แบนเขาเลย
แบนเลยแบนเลยแบนเลยราชวงศ์เนี่ยแบนเลย เออไปเยี่ยมชมพระราชวังกัน เอ๊ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมพระราชวังกันนะครับ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ผมจะไปเยี่ยมชมพระราชวังให้คุณดูไง
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นบนสุดนะ
ถ่ายคลิปเว้ย
ของหอ
ถ่ายคลิปเว้ย
พระราชวังไปดูเร็ว
จะถ่ายคลิป
เข้าได้ไหม
ดูมันนะดูมันนะเฮียแม่งจะดึงกูอยู่เปล่าเนี่ยเฮีย ซี เอ็ม ดี ด้วย ซี เอ็ม ดี ด้วย อะไรคือมอส โอ้โหพระราชวังไอ้เหี้ย ยังกากอะ จริงๆไม่ก็ไม่ได้กากอะไรหรอกแต่ว่าโมเดลแม่งฟรีโมเดลเนี่ยคุณออฟดูดิแม่งฟรีโมเดลอะ
งั้นเราลองทำแบบใหม่ด้วยกันไหม
ได้ map พระราชวังไหมก๊อปก๊อป
แบบ
ดูครับดูครับ map map บ้าอำนาจผมผมจะก๊อป
อาจิ
map มันนะครับ ดูนะดูนะ
จำลองกองทัพไทย
map
ชื่อแบบชื่อแบบโคตรได้ จำลองอะไรดีจำลองเป็นทหารไทยในประเทศอังกฤษ
ในพระราชวัง
จำลอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเนี่ยมาใช้คำสั่งฆ่าผมเนี่ยทุกคนดูดูดิดูดิ้
พระราชวังโอ้ ย โอ ย
เฮ้ยผมเป็นราชวงศ์
บา เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เอ็กวันก็เป็นเพื่อนกันนี่ชื่อเหมือนกันน่ะชื่อคล้ายๆกันน่ะทำไมต้องฆ่าเพื่อน
เดี๋ยวหลอ
เพื่อนเพื่อนไม่ได้นะ
โอ้ย
บ้าอำนาจ
อย่าฆ่าฆ่าไม่ทั้งหมดเลย
ไม่ไหวไม่ไหวแย่แย่แย่กดติ๊กแย่ก่อน
เอ้ยคุณออฟคุณออฟผมแก้แค้นให้ โอ้โอ้
ตอนนี้
โอ้ย พระเจ้าอยู่หัว
เฮ้ยแอบก่อนมีคนมาเห็นผมแล้วผมแอบอยู่ผมอยู่ตรงหอโดด
โอ้ย เอา พี ที เอส พี ที เอส
หอโดดที่มันมีน่ะผมเป็นปชชอยู่บนเนี้ยไม่มีใครเห็นผมสักคน
เอ้ามันแบนผมเฉยทุกคน
เอ้ย